ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tales from the Borderlands ครับ ในคลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ฉากจบของตัวเกม Borderlands ภาคที่ 2 กลุ่ม Vault Hunter สามารถกำจัดแฮนซัมแจ็คผู้นำของไฮพีเรียนและเอาชนะ The Warrior เอเลี่ยนที่ออกมาจาก Vault ได้สำเร็จ โดยแลกกับชีวิตของแองเจิลลูกสาวของแจ็คและโรแลนด์ Vault Hunter ในตัวเกมภาคที่ 1 แต่ในจังหวะที่ลิลิธจะทำลาย Vault Key เธอกลับทำให้มันบอกตำแหน่งของ Vault ที่ถูกซ่อนไว้ทั่วทั้งจักรวาลแทน ต่อมาจะเป็นเหตุการณ์ในตัวเกม Tales from the Borderlands episode ที่ 1 ที่เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปตามที่ผมเลือก นี่จึงเป็นเพียงเส้นทางหนึ่งที่เป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรื่องราวจะเริ่มที่ลิสถูกชายแปลกหน้าคนหนึ่งจับตัวมา และบังคับให้เขาเล่าเรื่อง Gortys Project ตั้งแต่ต้น ย้อนกลับไปสมัยที่ลิสยังเป็นพนักงานคนหนึ่งของไฮพีเรียน หลังจากที่แจ็คตาย ลิสก็ถูกเรียกไปที่ห้องของเฮนเดอร์สัน ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่เฮนเดอร์สันเคยบอกว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้เขา แต่พอมาถึงคนที่อยู่ในห้องนั้นกลับเป็นวาสเกสที่ไม่ชอบลิสแทน เขาจับเฮนเดอร์สันโยนออกไปนอกอวกาศแล้วแย่งตำแหน่งมาดื้อๆ ซึ่งเขาก็เรียกลิสมาเพื่อขิงใส่และแกล้งเขา แต่ก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ Vault Key วาสเกสเลยเดินไปคุยห่างๆลิสเลยฉวยโอกาสนั้นใช้ตา Echo Eye แอบดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ เลยรู้ว่าวาสเกสกำลังตกลงซื้อ Vault Key จากคนบนดาวแพนโดล่าในราคา 10 ล้าน แต่หลังจากวางสายวาสเกสก็กลับมาคุยกับลิสต่อ และย้ายตำแหน่งของเขาให้เป็นภารโรงแทน ทำให้ลิสโกรธจัดและหมดหวัง เลยมาคุยปรับทุกข์กับวานและเวทที่เป็นเพื่อนสนิท จนได้ไอเดียว่าเขาจะขโมยเงินบริษัท และลงไปซื้อ Vault Key ตัดหน้าวาสเกส ลิสกับวานจึงขโมยรถคันโปรดของวาสเกสลงไปที่ดาวแพนโดล่าและให้เวทคอยช่วยพวกเขาจากบนไฮพีเรียน แต่เพราะพวกเขาไม่รู้จักเส้นทางและต้องลงไปถามผู้คน ซึ่งแทนที่จะได้คำตอบ พวกเขากลับถูกปล้นซะแทน เพราะบนแพนโดล่าไม่มีใครชอบไฮพีเรียน ลิสเลยต้องขอให้เวทส่งโหลดเดอร์บอทมาช่วยทำให้รอดมาได้ แต่โหลดเดอร์บอทก็เสียหายหนัก ลิสเลยสั่งให้มันหนีไป หลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงสถานที่นัดพบที่เต็มไปด้วยศพของบอสที่เราเคยเห็นใน DLC ก่อนหน้านี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Professor นากายาม่าที่เคยพยายามโคลนแจ็คขึ้นมาอยู่ด้วย ลิสเลยหยิบ Hyperion ID Chip ของเขามาเผื่อว่าจะมีประโยชน์ในอนาคต แต่เชดที่เคยอยู่ในตู้จัดแสดงกลับหายไป เพราะเขายังไม่ตายและเป็นเจ้าของการจัดแสดงนี้ เชดเลยพาลิสกับวานไปสถานที่นัดพบทำให้เขาได้เจอกับออกัสและซาชาที่ตั้งใจจะเอากุญแจมาขายให้วาสเกส แต่ในเมื่อลิสมีเงิน 10 ล้าน เขาก็จะขายให้ลิสแทน แต่อยู่ๆซาชาก็บอกว่าเธอรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีและถือกุญแจแล้วเดินหนีไปไม่ยอมขายกุญแจให้ลิส แต่พอลิสบอกว่าตัวเองทำเพื่อแก้แค้นพวกไฮเปเรียนนิสัยเสีย เธอก็ยอมขายให้ แต่กลายเป็นออกัสที่คิดว่าถ้าวันนี้ซาชารู้สึกไม่ดี การซื้อขายก็น่าจะเลื่อนไปก่อน ลิสเลยต้องใช้ skill นักขายตรงขั้นเทพเกลี้ยกล่อมออกัส จนเขาถึงกับร้องไห้และยอมขายกุญแจให้
What a steaming load of skag crap.
Well, well, look who decided to show her face. I was just about to get to my favorite part. You know, where you come in and you ruin my life, you no-class, scheming Pandoran scum!
Oh, nice haircut, you lying Hyperion jackass!
It is a nice haircut!
Oh, shut up!
Stop it, stop it! You're getting dirt in my eye!
Oh, that sucks, because I'm trying to get it in your lying mouth!
<laughs> All right, all right. <laughs> Mission accomplished. <laughs> And I'm not lying, okay? I'm embellishing. And how the hell would you know anyway? You weren't at the deal.
Of course I was, you dope. I can't believe you still haven't figured that out. I knew you were dense the moment I...
Your turn, Fiona.
My turn for what?
Tell me your side of the deal.
<laughs> You couldn't have asked me first? You kidnapped me hours ago.
ทีนี้เรามาฟังเนื้อเรื่องฝั่งของฟิโอนากันบ้างครับ เธอกับน้องสาวเป็นชาวแพนโดล่าที่ได้นักต้มตุ๋นชื่อฟีลิกซ์เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กทำให้พวกเธอโตมาเป็นนักต้มตุ๋นไปด้วย และภารกิจครั้งนี้ของพวกเธอก็คือการสร้าง Vault Key ของปลอมขึ้นมาหลอกขาย หลังจากที่ฟีลิกซ์สร้าง Vault Key ของปลอมเสร็จ ฟิโอนาก็เอามันไปส่งให้กับออกัส ด้วยความเป็นห่วงฟีลิกซ์เลยให้ปืนขนาดเล็กกับฟิโอนาไปด้วย ซึ่งซาชาก็คือน้องสาวของเธอที่แอบเข้ามาตีสนิทออกัสก่อนนั่นเอง ฟิโอนาเลยโกหกออกัสว่าเธอเป็นนักธรณีวิทยา และเจอ Vault Key ระหว่างการสำรวจ ซึ่งออกัสก็เชื่อและติดต่อวาสเกสเพื่อนัดสถานที่ซื้อขาย ซึ่งก็คือตอนที่เขากำลังคุยกับลิสอยู่บนไฮพีเรียนนั่นเอง แต่พอลิสกับวานมาถึง ซาชาก็เห็นว่าตาข้างหนึ่งของลิสคือ Echo Eye ถ้าเขาสแกนกุญแจก็จะรู้ทันทีว่า Vault Key อันนี้เป็นของปลอม ซาชาเลยแกล้งทำเป็นไม่ไว้ใจลิสและหยิบกระเป๋าเดินไปใกล้ช่องระบายอากาศ เพื่อให้ฟิโอนาติด EMP เพื่อรบกวนการสแกน แต่กลายเป็นออกัสที่ไม่ยอมขายกุญแจ ลิสเลยลงไปคุกเข่าขอร้อง ไม่ได้ใช้ skill นักขายขั้นเทพอย่างที่โม้เอาไว้ พอลิสหยิบกุญแจขึ้นมาเพื่อสแกน ฟิโอนาก็กดรีโมทให้ EMP ทำงาน แต่นั่นก็ทำให้แขนหุ่นยนต์ของลิสโดนรบกวนไปด้วยทำให้ Vault Key ตกแตก ทุกคนเลยรู้ว่ากุญแจเป็นของปลอม แต่ซีโร่ก็สู้กับบอสโนวาและพวกไซโคจนทะลุกำแพงเข้ามาพอดี พวกมันเลยฉกกระเป๋าที่มีเงิน 10 ล้านไป ส่วนเฉดก็ถูกลูกหลงโดนยิงเข้ากลางท้อง ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไง ฟิโอนากับซาชาเลยหนีกลับมาที่รถของพวกเธอ และพบว่าลิสกับวานพยายามจะขโมยรถอยู่พอดี พวกเขาเลยหนีมาด้วยกัน แต่เพราะซาชาพยายามจะโยนลิสออกจากรถ เขาเลยบอกว่าที่กระเป๋ามีตัวส่งสัญญาณอยู่ ซาชาเลยยอมให้ลิสกลับเข้ามา เขาเลยติดต่อเวทเพื่อขอให้เธอช่วยตามหากระเป๋า แต่เธอก็ช่วยไม่ได้ เพราะวาสเกสกำลังระวังตัวจัด และแนะนำให้ลิสใช้ ID พนักงานคนอื่นตามหา เขาเลยคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองมี ID Drive ของนากายาม่าอยู่ เลยเสียบเข้าไปที่ช่องตรงขมับ แต่มันกลับทำให้เขาหมดสติไปทันที ฟื้นขึ้นมาอีกที วานก็พาทุกคนมาถึงรังของบอสโนวาแล้วลิส วาน ฟิโอนา และซาชาก็แอบเข้าไปข้างในเพื่อตามหากระเป๋า ส่วนฟิลิกซ์จะเฝ้ารถรออยู่ข้างนอก หลังจากลิสกับซาชาแอบเข้ามาในท่อ ทางเข้าก็ถูกปิด ทำให้ทีมแยกเป็นสองส่วน ลิสกับซาชาเลยต้องเดินทางกันต่อ และต้องแอบจัดการกับพวกไซโค ซึ่งซาชาทำได้ดีแต่ลิสแทบเอาตัวเองไม่รอด
Oh, <laughs> Eric? Oh, is that you? Wait, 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 what is this? Is this real or is this a joke?
Oh, this is real, real.
Wait, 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 that's not Eric.
No, it's not Eric. It's your doom. Stop squirming.
You need some help over there? It looks like you're struggling a bit.
I got it.
That's not what it looks like from here.
No, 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 he doesn't. He does not got it.
Shut up.
Wow, even the bandit's unimpressed.
Ah, no, I gotcha. Get back, man.
Wow, nicely done.
I don't need that right now.
How,
Let me just get that for you. Oh, come on! You cannot tell me that wasn't cool. Thank you!
พอเข้ามาด้านในลิสก็พบว่านี่เป็นฐานเก่าของแอตลาสและแฮกคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ลิฟต์ขึ้นไปข้างบน ซึ่งซีโร่ที่แอบเข้ามาเหมือนกันก็ขึ้นลิฟต์มากับพวกเขาด้วย ด้านฟิโอนากับวานที่ตามลงท่อไม่ทันก็ต้องปลอมตัวเป็นผู้เข้าแข่งขับรถ ทั้งที่วานขับรถไม่เป็น ซึ่งรางวัลของผู้ชนะก็คือกระเป๋าที่พวกเขาตามหา เพราะบอสโนวายังไม่รู้ว่าข้างในกระเป๋ามีเงินอยู่ แผนของพวกเขาจึงเป็นการแข่งให้ชนะแล้วเอากระเป๋ากลับมา แต่พอรถของพวกเขาต้องใช้คนขับ 3 คน และมีไซโคตัวประกอบมาขับด้วยอีก1คน ทั้ง 3 คนจึงเข้าสู่สนามแข่ง ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ลิส ซาชา และซีโร่ขึ้นลิฟต์มาโผล่กลางสนามแข่งพอดี ซีโร่เลยไปสู้กับบอสโนวาต่อ ส่วนลิสกับซาชาก็พยายามแย่งกระเป๋ามา แต่ระหว่างความวุ่นวาย วาสเกสก็ติดต่อเข้ามาเสนอตำแหน่งให้เขาแลกกับเงิน 10 ล้านที่ขโมยไป แล้วจะโยนความผิดทั้งหมดให้วาน พอได้ยินแบบนั้นลิสก็ตัดสายทิ้ง และไปช่วยซาชาแย่งกระเป๋าต่อ แต่มันกลับถูกสัตว์ประหลาดกินเข้าไป ลิสเลยใช้ดาบของซีโร่ที่กระเด็นมาพอดีผ่าท้องของมัน แต่กระเป๋าก็ถูกพลังคลื่นเสียงของบอสโนวาอัดกระเด็นไปตกที่รถของไซโค เลยกลายเป็นฝ่ายฟิโอนากับวานที่ต้องแย่งกระเป๋าต่อ แต่ก็กลายเป็นฟิลิกซ์ที่ขับรถมาคว้ากระเป๋าไว้ได้พอดี ซึ่งเขาก็บอกกับฟิโอนาว่าสักวันหนึ่งเธอกับน้องสาวจะเข้าใจสิ่งที่เขาทำและหนีไปพร้อมกับกระเป๋า แต่นอกจากเงินแล้วในกระเป๋ายังมีระเบิดอยู่ด้วย ซึ่งฟิโอนาก็พยายามจะเตือนฟิลิกซ์แต่ก็ไม่ทันทำให้ระเบิดทำงาน เงินในกระเป๋าเลยถูกทำลาย ส่วนซีโร่ก็ฆ่าบอสโนวาได้สำเร็จและเดินทางต่อ หลังจากเรื่องวุ่นวายทั้งหมดจบลง ซาชาก็เกลียดฟิลิกซ์ไปเลย ทั้ง 4 คนไม่ได้ทั้ง Vault Key และเงิน 10 ล้าน แต่พื้นก็เกิดถล่มจนลิสตกลงไปในห้องทดลองลับใต้ดินของแอตลาส พวกเขาเลยได้สมบัติในนั้นติดไม้ติดมือกลับมา อย่างปืนแอตลาสซิลเวอร์ที่ซาชาดูจะตื่นเต้นกับมันมาก หรือนาฬิกาที่วานตื่นเต้นสุดๆ แม้ว่ามันจะมีมูลค่าไม่ถึง 10 ล้านก็ตาม
Reset. Identification required.
So, <laughs> is it just me, or does that look...
Incredibly valuable? Yeah. And there's two of them, so I don't have to stab you.
That's a bonus. I call the bigger half.
What is it?
No idea.
Well, we got what we came for, so let's go, Sasha.
Hey, Vaughn, can you see if there's a crowbar lying around? We're gonna have to try to pry these apart before we...
Is that a map?
So she's the brains of the outfit. Is that a map? I don't know. It's so confusing.
This, ladies and gentlemen, is the Gortys Project. And it's gonna lead us to a vault. And then I'll probably kill you.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ